Winchester used to be the capital of England before London. Oh, yeah. Walk in the town first. You know. this is my ketchup i on the corner thank you very much okay. well, <laughs> ปี1215 <c oughs> ทุกอย่างต้องจ่ายเสียเงินเข้าชมอ oh, มันมองไม่เห็น ตรงนี้นะคะทุกคนที่ถ่ายรูปเมื่อกี้นี่เลยเราอยู่ตรงนี้คาสู่ประสาทตเมื่อก่อนนี้นะมันเป็นก็ตั้งประมาณนี้นะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะทุกคนตรงนี้มันหายไปแล้ว